โควิด สิบเก้า ที่ยังกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องก็สะท้อนถึงความต้องการวัคซีนที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ส่วนสังคมผู้สูงวัยที่มากขึ้นก็สะท้อนถึงกำลังซื้อของกลุ่มผู้สูงวัยที่คาดการว่าในปี สองพันสี่สิบ จะมากกว่ากลุ่มมิเลเนียมถึงเกือบ สอง เท่าค่ะ ขณะที่ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ คาดว่าปีนี้จะเพิ่มขึ้นถึง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน Forward พี อี นะคะของกลุ่ม Healthcare ก็ยังต่ำกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์นั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ มูลค่าตลาดโตกว่า สอง หลักต่อปีด้วยกัน ฟัง ห้า เหตุผลนี้แล้วนะคะ พอเห็นโอกาสของกลุ่ม Health Innovation มากขึ้นไหมคะ เห็น ห้า ปัจจัยที่เป็นโอกาสของอุตสาหกรรม Healthcare กันไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ LHHEALTH นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนใหม่ล่าสุดของ LH Fund ค่ะ ลงทุนใน Baillie Gifford Worldwide Health Innovation Fund นะคะ ซึ่งเน้นลงทุนในบริษัทที่มีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมทางการแพทย์ และที่น่าสนใจคือเขาจะมีการตั้งคำถามก่อนจะเลือกหุ้น ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตัวเข้าพอร์ตลงทุนด้วยค่ะ อย่างเช่นบริษัทนี้จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาระบบทางการแพทย์ได้อย่างไรนะคะ หรืออะไรคือโอกาสทางการตลาด ธุรกิจที่ทำจะยังดีในอนาคตใช่ไหม หรือมีอะไรมาทดแทนได้หรือเปล่า และที่สำคัญคือมั่นใจได้แค่ไหนว่าบริษัทนี้จะสร้างผลตอบแทน สองจุดห้า เท่าภายใน ห้า ปีค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะ เพราะว่ากลยุทธ์การลงทุนของ Baillie Gifford Worldwide Health Innovation Fund เนี่ยมีอยู่ สี่ ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือการมองหาผู้ชนะหรือว่า Future Winners นะคะที่ตั้งใจว่าจะลงทุนแล้วก็สร้างผลตอบแทนให้ได้ สองจุดห้า เท่าภายใน ห้า ปี เรียกว่าหาผลตอบแทนให้ได้แบบทวีคูณเลยค่ะสองนะคะคือเน้นลงทุนระยะยาว ห้า ปีค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์นะคะ ต้องอาศัยการลงทุนด้านวิจัยและพัฒนา ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาค่ะ แต่ว่าถ้าทำสำเร็จก็จะสร้างกำไรได้อย่างมหาศาลทีเดียวค่ะข้อ สาม นะคะก็คือให้ความสำคัญกับ creativity นะคะ เพราะว่า Baillie Gifford เชื่อค่ะว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของอุตสาหกรรม Healthcare และสุดท้ายนะคะคือเรียนรู้และปรับความคิดเสมอค่ะ ไม่ยึดติดกับความคิดเดิมและมองให้หลากหลายมุมนะคะคำถามก็คือเป้าหมายการลงทุนของเราเหมือนกับกลยุทธ์การลงทุนของกองทุนนี้หรือเปล่าค่ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปดูนะคะ กลยุทธ์การลงทุนแบบนี้ก็ทำให้กองทุนนี้ค่ะ สามารถสร้างผลตอบแทนได้อยู่ในควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ หรือว่าทำผลตอบแทนในกลุ่มที่ดีที่สุดของ Morningstar Global Healthcare Fund ใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมาค่ะ หรือถ้าไปดูผลตอบแทนย้อนหลังนะคะ หากเราใส่เงินตั้งแต่กองทุน Baillie Gifford Worldwide Health Innovation Fund เปิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด เกือบเกือบสามปีค่ะ เงิน หนึ่งร้อย บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบสาม บาท หรือ สองจุดหนึ่งสาม เท่าทีเดียว หรือว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับ Benchmark นะคะของ เอ็ม เอส ซี ไอ World ก็จะพบว่าผลตอบแทนทั้ง หนึ่ง ปี และตั้งแต่จัดตั้ง Baillie Gifford Worldwide Health Innovation Fund ดีกว่าหุ้นโลก แต่ในช่วงสั้นนะคะ เช่นตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน หรือ สาม เดือนย้อนหลัง หรือ หนึ่ง เดือนย้อนหลัง ผลตอบแทนอาจจะน้อยกว่าหุ้นโลกบ้างค่ะเห็นผลตอบแทนแบบนี้แล้วหลายคนอยากรู้ต่อนะคะว่า เอ๊ะ Baillie Gifford Worldwide Health Innovation Fund ที่เป็นกองทุนหลักของ LHHEALTH เนี่ยลงทุนในอะไรบ้าง นี่คือคำตอบค่ะ หุ้นโมเดอร์นาค่ะ น้ำหนักมากสุดถึง สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกาที่พัฒนา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Therapeutics เพื่อต่อสู้กับโรคระบาดอย่างโควิด สิบเก้า มะเร็งและโรคพันธุกรรมนะคะ ซึ่งรายได้เฉลี่ย สาม ปีเนี่ยโต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทีเดียวค่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากอานิสงส์ของวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ เท็น เอ็กซ์ Genomics นะคะ ก็เป็นบริษัทสัญชาติสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะคะ ที่มีเทคโนโลยีโดดเด่นด้านการถอดรหัสพันธุกรรม ด้วยการศึกษาวิเคราะห์ความซับซ้อนของพันธุกรรม และชีววิทยามนุษย์หรือว่า Human Biology ซึ่งมีทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ มีสิทธิบัตรนะคะถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย สิทธิบัตร และรายได้ก็มาจากหลายทวีปค่ะ คือสหรัฐอเมริกา ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยุโรป Middle East แอฟริการวมกัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่รายได้เฉลี่ย สาม ปีโตได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ เอ็ม ทรี ค่ะ บริษัทสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ที่ให้บริการ Telemedicine และใช้โปรแกรม เอ ไอ วินิจฉัยโรค รวมทั้งเน้นการเติบโตผ่านการควบรวมกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ โดยมีรายได้จากญี่ปุ่น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนรายได้เฉลี่ย สาม ปีก็โต ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นี่เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งนะคะของหุ้นที่อยู่ใน LHHEALTH เท่านั้นนะคะ ส่วนใครสนใจก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถลงทุนได้หลายรูปแบบนะคะสำหรับใครที่ชอบเงินก้อนโตปลายทางก็ให้ไปเลือกแบบสะสมมูลค่านะคะ ส่วนใครที่ชอบเงินปันผลหรือว่ากระแสเงินสดระหว่างทาง ก็ให้ไปเลือกแบบกองทุนที่มีเงินปันผลนะคะ หรือใครนะคะจะลงทุนผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้เช่นกันค่ะ สามารถลงทุนได้ผ่าน LH Fund Online Mobile App นะคะ เริ่มต้นเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สรุปนะคะ checklist สองข้อที่คุณจะตอบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกองทุนนี้หรือไม่นะคะ คือคุณต้องตอบว่าคุณเชื่อและรู้สึกใช่แล้วหรือยัง คือถ้าเราเชื่อนะคะว่าวัคซีนยังคงเป็นสิ่งจำเป็น สังคมสูงวัยเกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการแพทย์มีแนวโน้มเติบโตได้อย่างสดใส นอกจากเชื่อแล้วนะคะ เราต้องรู้สึกใช่กับกลยุทธ์การลงทุนแบบนี้ด้วยค่ะ คือการเฟ้นหาบริษัทนะคะที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ สองจุดห้า เท่าภายใน ห้า ปี และลงทุนระยะยาว ห้า ปีขึ้นไปนะคะ รวมถึงเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของ creativity แล้วก็มีการเรียนรู้และปรับความคิดอยู่เสมอค่ะ ถ้าคุณตอบได้ว่าคุณเชื่อ และคุณรู้สึกว่ากลยุทธ์นี้ใช่ นี่คือ LHHEALTH นะคะ ซึ่งลงทุนใน Baillie Gifford Worldwide Health Innovation Fund ค่ะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LH Fund นะคะ หรือว่าผู้สนับสนุนการขายที่ได้รับการแต่งตั้งค่ะ หรือว่าจะคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ หรือโทรไปที่ call center ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะสิ่งสำคัญในวันนี้ที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือ Health is Wealth ค่ะ